วันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยเจ็ดณวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีที่ท่านจัดไว้ว่าบ่อแห่งความกังวลก็คือเรื่องของเรานี่ มันกังวลอยู่อย่ที่เราถามกันนี้ล้วนแล้วออกจากความสงสัยทั้งนั้นจะไปก็สงสัยจะมาก็สงสัยอยู่ก็สงสัยเกิดก็สงสัยตายก็สงสัยแต่ก็พ้นกิดผู้รับภาระไปไม่ได้ตัวเองก็เป็นผู้สงสัยแต่ภาระทั้งหมดก็มารวมอยู่ที่ผู้สงสัย ฉะนั้นท่านจึงสอนให้พยายามแก้ไขตนเองโลกกว้างแคบไม่เป็นปัญหาอันไดไม่เหมือนหัวใจที่คับแคบต่อตนเองดวงใจถ้ามีความคับแคบต่อตนเองแล้วชีวิตจิตใจก็รู้สึกว่าคับแคบลงด้วยกันโลกแสนกว้างก็คับแคบเข้ามา สิ่งของเงินทองมีมากมีน้อยก็กลายเป็นของคับแคบเข้ามาทุกๆสิ่งที่เคยเกี่ยวข้องกันกลายเป็นของคับแคบเข้ามาด้วยกันตามๆก,กันกับดวงใจดวงนี้คนที่ตัดสินใจในทางที่ผิดถึงฆ่าตัวตายก็เพราะความคับแคบของใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราควรจะสนใจในต้นปัญหาที่ทำให้โลกกว้างแสนกว้างคับแคบเข้ามาทำชีวิตจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่าให้เป็นของคับแคบเข้ามามพยายามแก่ไขสอดส่อง มองดูทางมาของตนไม่มีทางมันมาไม่ได้ไปไม่ได้ไม่มีฐานไม่มีที่ก็อยู่ไม่ได้จิตนี้ไม่มีกรรมก็อยู่ไม่ได้มาก็ต้องกรรมพามาอยู่ก็ต้องกรรมพาอยู่ไปก็ต้องกรรมพาไปเพราะกรรมอยู่กับหัวใจผลของกรรมก็อยู่กับดวงใจ เรื่องดีเรื่องชั่วจริงไม่นอกจากเรื่องของใจเรื่องสุขเรื่องทุกทุกอย่างจึงรวมอยู่ที่นี้เพราะนี่เป็นศูนย์กลางของโลกเป็นศูนย์กลางของธรรมเป็นศูนย์กลางของความดีความชั่วสุขทุกเป็นศูนย์กลางของความโง่ความเจริญทุกอย่างรวมอยู่นี้หมดใจจริงเป็นเจ้าปัญหาสําคัญใน บุคคลแต่ละหลายละหลายผู้ใดที่มีความพยายามคลี่คลายปัญหาสิ่งมีอยู่กับตัวให้ค่อยเบาบางลงไปโดยอุบายวิธีผู้นั้นก็จะรอดจากปัญหาไปได้เป็นชั้นๆความคิด ก็เป็นกรรมอันหนึ่งออกมาสู่ทางนอกก็เป็นการพูดการจาเป็นกรรมออกมาเป็นชั้นๆจิตผู้เคยท่องเที่ยวไปมาหาสู่ในโลก นี่เป็นเวลานุมนานเหตุใดจริงไม่รู้ร่องรอยของตนที่มาที่ไปที่อยู่นี่สำคัญพระพุทธเจ้าก็ไม่ทราบว่าจะตรัสทรรบทใดลงไปที่จะให้สมกับเรื่องของใจที่โง่ต่อต,ตัวเองถึงขนาดนี้ จึงจกัดว่าอาวิชชาที่โง่ต่อเรื่องของตัวที่เป็นมาขนาดไหนไม่ทราบทั้งนั้นทางกรรมนั่นสั่งสมทุกวันทั้งดีทั้งชั่วผลจึงเป็นเครื่องสืบต่อกันเป็นลำดับทั้งดีทั้งชั่วสับสนปนเปนกันไปภายในใจดวงนี้ นี่จะอธิบายเรื่องมาคบูชาตามสติกำลังความสามารถเท่าที่จำได้บ้างให้มนรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายในจากเบื้องต้นแห่งมาคบูชาปรากฏขึ้นจาก พร,ระอรหันต์พันสองร้อยห้าสิบองค์ที่ได้เข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้รับอาราธนาต่างท่านก็ต่างมาพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงวิสิทธิอุโบสถให้บรรดาสาวกอรหันต์เหล่านั้นฟังรวมหัวใจแห่งพระศาสน,นาลง ย่อๆว่าสัพพภปาปัสสะอาการนังการไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่งสกิตตะปริโยชปโยระปาอักุศลสู้ประสัมปดาการยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อมสจิตตะปริโยชปานังการทำจิตทั้งตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนังนีเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอนุปวาโดการไม่กล่าวลาแก่บุคคลผู้อื่นให้รับความเสียอกเสียใจอนุปคาโตไม่เบียเดเบียนและทำลายคนอื่นหรือสัตด์อนให้รับความดดเด็ดล่อนหรือเสียหายไปหนึ่ง ตาติโมเคจะสร้างวรารูให้สังรวมอยู่ในพระโอวาทที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้แล้วอย่างไรประจำเพศของตอนหนึ่งมัตตันดุตาจพะพดตัดนี่เป็นผู้รู้จักประมาณในการขบการฉันหนึ่ง ปันตังจะเสยนาสนางังให้เป็นผู้ยินดีในที่นอนที่นั่งอันสงัดอธิกิตเจอาโยโคประกอบจิตใจของตนให้มีความยิ่งขึ้นไปเป็นนำหนักเอตังบุทานาสาสนางังนี่ก็เป็น คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอีกเหมือนกันมีง้อ,ข,องข้อธรรมยอ่อยเป็นพระโอาวาทของพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ได้สั่งสอนสาวกและบริษัททั่วๆไปตามแต่จริตนิสัยมาเป็นลำดับจนถึงพระพุทธเจ้าของเรา การไม่ทำบาปทั้งปวงไม่ไม่ว่าบาปประเภทใดแต่โอวาทข้อน,นีนน้ในขณะนั้นสอนบรรดาสาวแสดงให้บรรดาสาวบกอาหารทั้งหลายฟังการยังความฉลาดกุศลให้ถึงทอ้อ คนเราไม่มีความฉลาดก็ไม่สามารถจะได้ความุกความเจริญหรือสมบัติมาเป็นเจ้าของต้องขึ้นอยู่กับความฉลาดผู้ดําเนินการคของทีก็ต้องฉลาดเป็นคนโง่ก็ไม่ทันเขาไม่ว่าการงานชนิดใดต้องอาศัยความฉลาดรอบครอบอยู่ในงานนั้นๆจึงจะได้ผลเท่าที่ควร หากความฉลาดได้ด้อยไปเสียผลก็ต้องด้อยไปทำนองเดียวกันการไม่ทำบาปก,ก็ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็พอทราบแล้วเพราะปัญหาทั้งหมดที่เราได้ถามกันนี่ก็ดีแล้วเราได้ปฏิบัติต่อพระศาสนามาเป็นเวลานานก็ต่างก็ทราบกันแล้วว่าบาปเป็นยังไงบุญเป็นยังไงจึงไม่อธิบายมากมาย การชำราจิตทองตนให้ผ่องใสนี่เป็นรังแห่งความสุขหรือเป็นจุดสําคัญแห่งความสุขรวมอยู่ที่จิตใจมีความผ่องใสถ้าจิตใจมีความมัวหมองรือเดือดร้อนแล้วเราจะอยู่ในปราสาทเจ็ดชั้นก็เจ็ดชั้นเพียงปราสาทแต่ใจของเราก็ร้อนเหมือนไฟมีสมบัติพัฒสาานมากน้อยไม่เป็นบันถ้าใจมีความุ่มร้อนแล้ว ท่านจึงสอนให้ทําใจให้เย็นเมื่อใจมีความเยือกเย็นแล้วสมบัติทั้งหลายมีมากน้อยเป็นคุณด้วยกันทั้งนั้นเป็นประโยชน์สําหรับเราเราจะนําไปใช้อะไรก็ได้ผลได้ประโยชน์เราผู้เป็นเจ้าของได้รับความสุขความจเจริญถ้าใจมีความเดือดร้อนสิ่งทั้งหลายก็เริ่มจะก,กลายเป็นโมฆะข,ขึ้นมาภายในบุคคลผู้เดือดร้อนนั้นท่านเดือดร้อนจนไปจนถึงกับเสียจริต ผิดคนธรรมดาไปแล้วกลายเป็นบอเป็นบ้าไปแล้วสมบัติทั้งหลายก็จะเริ่มจะเป็นโมฆะไปหมดนะทินและยิ่งตายไปเสียแล้วก็ยิ่งเป็นโมฆะร้อยเปอร์เซ็นตี่ยิ่งขึ้นอยู่กับหัวใจดวงเดียวฉะนั้นงพยายามอบรมใจให้มีความสงบเยือกเย็นอย่าเห็นสินใดว่าเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าตัวของเราย่นเข้าไปอีกว่ายิ่งกว่าหัวใจดวงนี้ ถ้าเห็นสิ่งอื่นมีคุณค่ายิ่งกว่านี้จนลืมจุดสำคัญแล้วนั่นแหละคิดอาจจะกลายเป็นเสียงเส็ยท้าแห่งสิ่งทั้งหลายถึงกับทำตัวให้เสียไปได้เพราะสิ่งนั้นๆก็ได้คำว่ากูรุสู้ประสั้มปะดาก็คือให้ฉลาดรอบรู้ว่าสิ่งใด ที่เป็นต้นแห่งคุณค่าทั้งหลายเฉพาะเรื่องของเราก็คือใจเป็นของมีคุณค่าเราจะแสวงหาสิ่งใดมาเป็นเครื่องเยียวยารักษาก็เพื่อจะมาบำรุงของที่มีคุณค่านี้แต่เราอยากทำจนเลยเถิดจนถึงกับว่าสิ่งทั้งหลายนั้นกลายเป็นของมีคุณค่ายิ่งกว่าธรรมชาตินเสียแล้วมองข้ามไปจะหาจิตความสุขไม่ได้ ภายนอกก็เป็นของจําเป็นภายในก็เป็นของจำเป็นในเมื่อเราได้ทราบชัดว่าต่างสิ่งต่างเป็นของมีคุณค่าโดยความรอบครอบแล้วอนุปวาโดก็หมายถึงเป็นสุภาษิตสุภาษิตคำพูดท,ที่นิ่มนวลอ่อนหวาน เพราะจิตเพราะใจแก่ผู้ได้ยินได้ฟังอนุปัา,าโตจากไดจากการเหยียดเยียนและทำลายเขาให้ร่มจมลงไปจากชีวิตจิตใจสัตว์แต่ละตัวละตัวคนแต่ละคนละคนเมื่อมีชีวิตครองตัวอยู่เขาย่อมมีคุณค่าในตัวของเขาเมื่อได้ทำลายเขาลงไปเสียคุณค่าของเขาก็ลดความสุขของเขาก็ลดดีไม่ดีก็ถึงจีตหายไป เนื่องจากการทำลายของเราตัวของเรามีคุณค่าแค่ไหนมีความรักตัวแค่ใดเขาก็ย่อมมีความรักตัวของเขาแค่นั้นแม้ที่สุดจะเป็นมดตัวเด็กๆเ,เขาก็มีคุณค่าสำหรับตัวของเขาปาติโมเคจะสร้างวโลเราได้รักษาศีลประเภทใดก็ขอให้สั้งรวมในศีลของตน ผู้รักษาสินสิบสองรอยี่เจ็ดก็สั้งรวมตามหน้าที่ของตนผู้รักษาสิ้นแปดสิ้นห้าการใดสมัยใดก็โปรดได้รักษาให้มีความบริสุทธิ์ตามการที่ตนได้สมทานนิพอธิษฐานเอาไว้ถ้ายิ่งในรักษาให้มากเข้าไปจนเป็นนิจจสียนในสินห้ายิ่งก็ยิ่งเป็นการดี ไม่เป็นของที่จะขาดคุณศูนย์คุณงามความดีไปเพราะการรักษาศีและไม่เป็นผู้ล่มจมไปจากสมบัติทั้งหลายทั้งปวงเพราะการรักษาสีห้าเพียงเท่านี้มัตันดุตาจะบัาตัดมิ่งเราก็รู้จักประมาณในการจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวของเราผู้อยู่ครอบครัว ไม่เพียงแต่สอนแต่พระเพราะว่าปากท้องมมนมีแต่พระคารวาสญายโยมก็มีเหมือนกันคนที่มีความสืรุ่ยที่รา่าดจนเกินตัวนั้นเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนเพราะไม่รู้จักประมาณในการจับจ่ายใช้ทรัพย์เพื่ออาหารการบริโภคเครื่องใช้เครื่องไม้สอยต่างๆท่านจึงกล่าวไว้ว่าอารักษสัมปทาเบื้องต้นก็อุทธานสัมปทาให้มีความขยันหมั่นเพียรเพราะศาสนาพุทธไม่้สอนให้ปนเกียดคราด แต่สอนให้คนมีความขยันหมั่นเพียรในการงานที่ชอบซึ่งจะเป็นผลประโยชน์จก่ตนและคนอื่นเท่านั้นเศรษฐกิจ,กจถ้าขาดความเพียรแล้วจะเป็นเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองไปไม่นด้บ้านใดเมืองใดที่มีเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองก็เพราะความขยันหมั่นเพียรเป็นหลักฐานสาคัญเป็นเครื่องประกันไว้เมื่ออุทาหรณ์สปทาเป็นผู้สแสวงทับสมบัติมาได้โดยการโดยความชอบธรรมจากกิจการงานนั้นๆแล้ว อารักษาสัมปทาก็ให้ถึงพร้อมโดยการรักษาควรจับจ่ายใช้สอยเพราะเหตุแห่งนี้แห่งแห่งความจําเป็นมากน้อยเท่าไหร่เราต้องกําหนดดูความจาเป็นแล้วกระจายทรา์ไปเท่าที่ความจําเป็นมีขึ้นมาเราจะให้นิสัยเป็นของจําเป็นมากกว่าเหตุการณ์ที่แสดงขึ้นมา ถ้าจะปล่อยให้นิสัยมีความจําเป็นมากกว่าแล้วคนคนนั้นจะมีความจําเป็นตลอดมันเพราะเคยชินการจับจ่ายใช้สอยดูยความสะดวกสลายจนกลายเป็นนิสัยที่ไม่มีฝาปิดเปิดทั้งวันทั้งคืนเงินได้มาตั้งลา้ลานก็ไม่กี่วันศูนย์หายไปเหมือนกับว่ามีปีดนั่นแหละนี่นี่คือขาดความรู้จักประมาณคนที่รู้จักประมาณต้อง จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่จําเป็นเท่านั้นถ้าไม่จาเป็นแม้จะอยากต้องการอยากซื้อก็ไม่ซื้อเพราะเห็นว่าไม่จําเป็นซื้อมาแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์นอกจากจะเสียทรัพย์ที่มีคุณค่าซึ่งเราหามาไล้ด้วยกาลังเลี้ยงแรงของเรายิ่งสมัยทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมมีมากมาย เงินไหลออกจากกระเป๋าวันหนึ่งไม่ทราบเท่าไหร่เหมือนกับน้าไหลอันนั้นก็จําเป็นอันนี้ก็จําเป็นมีจําเป็นไปเสียทุกร่านส่วนที่จะจําเป็นในการเก็บทรัพย์ไม่มีมีแต่จ,จาเป็นในการจ่ายได้มาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเพราะเราเป็นมหาโจรต้นเรายิ่งกว่ามหาโจรอื่นที่จะมาต้นเราเก็บไว้ที่ไหนเราก็รู้เราเป็นคนเก็บเอง เอาไปฝากในครั้งเราก็เป็นคนไปฝากเองแล้วก็ไปเบิอกออกมาได้จ่ายไปจปนหมดนี่ถ้าความไม่รู้จักประ,ประมาณและความเคยชินของใจที่รั่วไปในทางนี้มากแล้วต้องเป็นเช่นนั้นเป็นเพชฌฆาตสังหารทรัพย์สมบัติข้องตนเพี้ยงไปหมดยิ่งกว่ามหาโจรใจได้ยินว่าโจรผู้ร้ายปล้นบ้านไหนเมืองใดก็รู้สึกเดือดร้อนวุ่นวายกลัวกันจนตัวสัน่นแต่เราเป็น จนเป็นผู้ลร้ยต้นเราจะเพราะอำนาจของความไมา่รู้จักประมาณซึ่งเกิดมาจากความอยากมันเกินตัวนั่นมากมายิ่งกว่าจนนี่คือความไมา่รู้จักประมาณในธรรมบทนี้ถ้าเป็นผู้รู้จักประมาณแล้วมีมากมีน้อยก็พออยู่พอกินพอเป็นพอไปเพราะถือความจําเป็นเป็นเหตุคนที่ถือความจำเป็นเป็นเหตุนั่นคือคนมีหลักธรรมเรียกว่ามัตตัญญาตา ปันตัญจาเชยนาสน,นางังมี่ทั้งหมายที่นั่งที่นอนองางังเป็ปมากขเขาเกี่ยวกับน,นักบวชถ้าเราเวลาบําเพ็ญเราก็ต้องการเช่นนั้นเหมือนกันเพราะสถานที่อื่นกระเดิกนะฮความเพลิดความเพ,มเพลินเราก็เคยผ่านมากับโลกเขาแล้วเพราะเราก็เป็นโลกคนหนึ่งเขาดูอะไรเห็นอะไรเราก็มีก็ดูเหมือนเขาดูผ่านมาแล้วไปยังไงบ้างในกติเครื่องเกินใจอะไรหรือได้แต่ความเพลิดเพลินนอกจากทรัพย์สมบัติเสียไปแล้วน้ําใจของเรานิสยัยของเรายังเสียไปเพราะสิ่งเหล่านั้นอีกเราก็ได้ ไข้ควรมาแล้วเพราะถึงวัยนี้แล้วเป็นวัยที่ไข้ควรมาไม่ใช่วัยที่จะเพืเพลวนไปโดยท่ายเดียวนี่เราก็พยายามมุ่งหาความสงบอย่างบรรดาล,ลุกทุท่านใจอุตส่าห์มาจากสถานที่แห่งไกลเสียทั้งเวลาเวลาเสียทั้งการงานเสียทั้งทรัพย์สมบัติไม่มีความเสียดายอุตส่าห์ปากบันหันหน้ามาขอจะให้เลย เป็นไปตามอัตธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้เชื่อมั่นในภายในจิตใจแล้วอะไรจะหมดก็หมดยังก็ยังะไม่เช่นนั้นก็มาไม่ได้จึงขอขอบคุณและอนุโมทนาบรรดาทุกทุกท่านถ้าหาหกว่าพระพุทธศาสนาจะมีดังท่านทั้งหลาย<ม>ที่พาดําเนินอย่างนี้เป็นไปจํานวนมากแล้วศาสนาพุทธของเรานี้จะมีความเจริญไม่ใช่นน้อยนอกจากพุทธศาสนาจะเจริญแล้วประชาชนพลเมืองที่ได เดินจุดตามของงเราสุดท้ายภายหลังก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและท,งทางธรรมเช่นเดียวกับที่เราได้ผ่าดําเนินอยู่นาบัดหนี้งคาว่าที่นั่งที่นอนอัศััดนั้นในธรรมบทนี้หมายถึงผู้บําเพ็ญธรรมเพื่อจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของใจโดยชัดเจนเพราะอยู่ในสถานที่กระเดิอเพหา เสียงนั้นเป็นเครื่องรบกวนและมาครอบจิตของใจของเราไม่อาจสามารถจะรู้เรื่องของตัวเองทั้งที่เป็นส่วนอยากส่วนกลางส่วนละเอียดได้ดังนั้นท่านจึงสอนให้หาที่สงัดวี่เวกจะอยู่ก็ให้สงัดจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ให้อย,อยู่ในบริเวณคือสถานที่อันสงัดจิตใจที่มีความรู้สึกอยู่กับตัวเองนั้นในเมื่อไม่มาไม่มีสิ่งมารบกวน หรือมาครอบไว้แล้วก็จะรู้สึกในความรู้สึกของตัวเองเด่นชัดขึ้นโดยลำดับจนปรากฏว่าหมดทั้งตัวนี้มีแต่ความรู้เท่านั้นเด่นอยู่มนะีกาอาศัยความสงบความสงบภายนอกเป็นบาดฐานที่ให้เกิดความสงบภายในเมื่อความสงบภายในปรากฏขึ้นมาความรู้สึกของตัวเป็นอย่างไรคิดไปทางที่ดีที่ชัวสามารถจะรู้ได้ ในกระแสะของใจที่คิดไปคิดมาพอกระเพื่อมขึ้นมามากน้อยต้องรู้พ้อใจมีความสงบแล้วเหมือนกับน้ำที่มีกำลังนิ่งอาจจะมองเห็นเงาสย่างภายนอกแล้วก็มาสงัดภายในออกจากสงัดภายในแล้วก็สงัดจากกิเหลสทั้งหลายได้ คือสงัดคําว่าสงัดภายในนี้เป็นความกว้างที่เลสมีความสงบเข้าไปก็เรียกว่าสงัดเลยจากที่เลสมันสงัดลืมหมดสิ้นไปแล้วนั่นก็กตายเป็นอุป,ปัิวิเวกคือสงัดจากกี่เลสเค่ทีเดียวมีต่อเนื่องกันมาอย่างนี้เมื่อเราได้ดูในสถานที่สงัดอย่างนั้นเราจะประกอบอธิกิตคืออธิกิตเจจาโยโคก็เป็นความสะดวกสบาย ประกอบได้ง่ายฟังท่านว่าอธิกิตตามธรรมดาของจิตที่ไม่ได้อบรมไม่มีความยิ่งภายในตัวเองอย่างมากก็ทรงไหว,ไวเท่านั้นนอกนั้นก็ต่ำลงไปต่ำลงไปถ้าเราอาศัยสถานที่และการอบรมให้เหมาะสมแล้วจิตก็จะมีความเจริญขึ้นไปเปรียมนับนั่นแหละท่านเรียก จิตยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับยิ่งขึ้นจนสุดยอดเหมือนพระหันทันสองร้อยห้าสิบองค์ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานโพวาตไว้มาขะเดือนสามนั้นเป็นทั้งแหลกจากนั้นมาก็เราทั้งหลายก็เด้ถือเอาเป็นคติตัวอย่างสักการะบูชาและเลิกถึงองค์ของท่าน แม้จะปรินิาพานแล้วก็ตามก็เป็นเพียงรูปกายเท่านั้นส่วนคุณธรรมยังเป็นเครื่องศักดิ์สิทธิ์พิเศษสามารถที่จะยังผู้มีความน้อมหรือประพฤติธปฏิบัติตามให้รับผลโดยไม่มีการขาดตกบกพร่องไปแม้แต่น้อยเมื่อเราเป็นผู้มีความกระหั่นเพียรอุตสาห์พยายามบำเพ็ญตนอยู่เสมอ อบรมจริตใจของเราให้มีความยิ่งขึ้นไปเป็นลําดับลําดับคือยิ่งจากขั้นนี้ยิ่งจากขั้นนั้นขึ้น,น,น,นไปขึ้นไปขั้นนั้นขั้นนั้นเป็นลําดับลํำดับ,ดบก็จะกลายเป็นจิตที่จะเดินยิ่งเหมือนอย่างจิตพระพุทธเจ้าและสาวกประหลาดทั้งหลายนั่นท่านผู้พ้นจากภายัยจากเครื่องกดท่วงจิตใจถึงแดนแห่งพระนิพพาน เรียกว่าอนาิาิเสสนิพันดับธาตุขันซึ่งเป็นภาระในคราวมีชีวิตอยู่แล้วเป็นอันว่ามีความถูกสมบุญอย่างเต็มที่วันนี้ขออธิบายธรรมะระยอกอยเกี่ยนตรงนี้ ท่านผู<ม>้ฟังทั้งหลายจึงขอตยติธรรมเทศนาเพียงตรงน,นี้เองขอขอบพระคุณทุกท่านไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ